สวัสดีครับพี่น้องนะฮะรบกวนพี่น้องอีกรอบนะครับผมสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับมาเหนื่อย มาถึงนะครับเหนื่อยมากนะครับก็เลย รีบไลฟ์สดแล้วก็รีบ วางไปนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับช่วงเช้านะครับก็จะมาอัปเดตนะครับผมบอกรายละเอียดนะครับของเครื่องยนต์นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2008 นะครับตรงกับปี 51 นะครับผม ประวัติเดิมก็เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถส่วนบุคคลเรียบร้อยนะครับผมสำหรับท่านใดที่หารถใช้นะครับ วิ่งไปทำธุระนะฮะต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องติดต่อนะธุรกิจด้านการงานนะครับ หรือธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือธุรกิจอิสระนะครับ ก็แนะนำคันนี้เลยนะฮะในราคาไม่ถึงแสนนะครับ ราคานี้นะครับผมเป็นราคา พร้อมเก็บ รายละเอียดให้ด้วยก็อยู่ 99,000 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับผม คันนี้นะครับผมซื้อมาจากจังหวัดตากนะครับผมระยะทางก็10กว่าชั่วโมงนะครับประมาณ13 12 13 ชั่วโมงได้นะครับ เดินทางจากเมื่อวานนี้ช่วง 7 โมงเช้าถึงเมื่อคืนนี้ 3 ทุ่มนะครับ สภาพนะครับรถไม่มีชนนะครับผมเดิมๆเลยครับนะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมนะครับยางดีนะครับผมช่วงล่างโอเคเลยนะฮะ ก็มีแค่โช้คกับเบ้าโช้คนะฮะที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เก็บงานก็คิดไป 99,000 นะครับหรือท่านจะไปทำเองก็คิด 83,000 นะครับ ขออนุญาตนะครับผมท่านที่ ยังไม่ได้ดูนะฮะหรือที่อัปเดตได้หลายรอบนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เก็บงานด้านกันชนหน้าให้นะครับคิด 99,000 นะครับผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าไปทำเองก็คิด 83,000 นะครับผมนี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม FC นะฮะ ทางช่องของเรานะครับผมที่ติดตามมาโดยตลอดนะฮะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมเครื่องดีนะฮะช่วงล่างแน่นนะครับ ผม เนี่ยสีนะครับผมพวก กันชนหน้านะครับมัน สีมันมีตำหนินิดหนึ่งก็ถ้าให้ผมเก็บงานให้ก็คิด 99,000 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผมที่ 093-373-6126 นะครับ บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมนะครับเพราะว่าวิ่งทางไกลมาแล้วผ่านเขาผ่าน แม่น้ำมาไกลมากนะครับผม ครับเบาะหนังแท้นะครับผมสวยๆเลยนะครับ 99,000 เกียร์ออโต้นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบเลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผม บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวัง เดิมนะครับเดิมเดิมจริงๆนะครับ นะคุ้มค่านะครับผมนะฮะ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะฮะ นี่ ขอบคุณ FC นะครับผมที่ยังติดตามนะฮะ30,000 คนนะครับ นะฮะผมก็อัปเดตมาหลายๆรอบนะครับก็เพื่ออธิบายให้ อย่างละเอียดนะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านแฮดแล้วก็ศรีธาตุ กระสังนะครับ แล้วก็สารคามแล้วก็ชัยภูมิอำเภอหนองบัวระวีแล้วก็ล่าสุด นะครับ ทางศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ สวยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ใช้งานยาวเลยนะครับ บอกได้ไปไม่ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสนใจก็โทรมาที่ 093-373-6126 นะครับ 093-373-6126 นะครับผม เมื่อคืนนี้ก็อัปเดตไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ 99,000 นะครับผมให้เก็บงานให้นะครับแต่ถ้า 83,000 ไปเก็บเองนะครับ ขอบคุณ FC นะทุกท่านนะครับผมทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ ต่างจังหวัดก็ดีทั่วประเทศก็ดีนะครับนี่นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ ชมรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับผมเพราะว่าทดลองวิ่งทางไกลมาแล้วนะครับผมน้ำมันประหยัดนะครับ น้ำมันประหยัดนะฮะ ครับ ใช้น้ำมัน E20 9195 ได้นะครับผมเป็นเครื่อง 1,600 นะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะครับ เอกสารความวนภาษีไม่ขาดแอร์เย็นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับพี่น้องนะครับผม โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ 093-373-6126 นะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับผม นะฮะขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณครับ